คอยนาง
ว่าจังไหนมันปิดเฮือนนอนหรอ
เอาบ่โอ้
เอานางเอา
แม่น้องไปเอาเรื่องถึง
นี่ครับก่อนปีใหม่นี่แหละครับบรรยากาศคนกลับมาบ้านไปทำงานมา
ก็ไม่เป็นไร
อันนี้พี่เก่งครับ มาเล่นกับพี่ครับวันนี้
ก็อย่าไปบังคับเขา
ก็ได้ดอกเกือบนั่น
เป็นแม่
เนื้อย่างเนื้อย่างนิดหน่อย
อีพีไม่พูดเลย
อีพีไผ่สู
อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมถามเลยว่า
เบกกี้เบกกี้
กับผมสูบยานี่เมียเห็นเมียหายบ่นี่
บ่ให้ให้บ่อย
ขอบคุณครับ
ไว้
โอ้ยนี่เขาอันนี้บ่มีหยัง
ขอบคุณครับผม
สบายใจ
ผมเห็นตั้งแต่มืองานงานพ่อใหญ่
อ่ะชนแก้วพี่
ผมเห็น
โอ้เห็น
ไอ้เก่ง
มันจะเห็นตัว
ไม่ตะเกียบ
มือไปนอนเฮียนเนาะ
เก่งไอ้เก่ง
มาทางเขาเนาะ
น้องเห็นตั้งแต่มืองานไหนพ่อใหญ่อย่างพ่อใหญ่พ่อน่ะแปลนะ
แม่เขาเก็บแกะถุง
พ่อใหญ่เนาะ
เลยเขาเขาขีดขีดไปกินมันเลยสนใจไป
อย่างเงี้ยวอีกอ่ะ
เจ๊น้องไปเอาหมอก็แม่
ถ่ายถ่าย
ไอ้นู่สุดแล้ว
บอกเนาะเดี๋ยวมาตะเคีย
ฮักกันพ่อหน้านะ
โอเคโอเคหากันนะ
ที่เหลือก็มีความสุข
ไอ้พี่ถ่ายมาดิ
ถ่าย
ถ่ายมาโล
ไอ้นี่ก่อนคนสวยๆลงเพจเนี่ย
เพื่อนร่วมสำนัก
เออ
เว้ยเว้ยเว้ยอยาก
เอาไม่อยากเป็นหนึ่งในในประวัติศาสตร์ผมมี
เว้ยสันเนาะ
ประเทศจ้าประเทศจ้า
ครับบรรยากาศก่อนปีใหม่ครับ
นั่งกอดเขาซึมเศร้าเอาจังในใจ
เอาแล้วแล้วมันมวนลอง
รายการได้กันไม่ยัง
เอาเฮีย
ผมก็ได้ซ้ำนี่แหละ
เปิดเพลงโอ้เปิดเพลงให้ฟังเรา
ที่
น้องเอาโทรศัพท์
มาบ่ได้มีเรื่องปรึกษาปรึกษาปรึกษาแล้วโม่ไปเนี่ยผมปรึกษาเผยแล้ว
ใช่นะ
หูแต่ว่าไอ้เก่งเมื่อทรงได้
ได้การได้การได้ไปส่ง
เพลงอะไรบัดนี้
เห็นว่างามสิโทษ
เพลงงามๆฉันว่ากูว่า
เพลงงามๆบ่
กูว่างามกูถีบนี่ต้องลงซาปะเนี่ย
โอ้ยคือโหดเลยวะเอาไอ้กดล็อกเอาซะ
สู่ผมลาไปเลย
ไหนวันไหนจะเรียกวะจะเรียกวะ
เจ้าไทย
กดล็อกเอา
เรียนเราได้
ออกมาพี่ออกมาพี่
เร็วๆกูเห็นผู้นึง
ไว้เร็วมึงเลย
นะครับ
ผู้ดีบอก
คือหลายตัวครับแก
นั่นหดดากกันแล้ว
ของสั่นเลยยังไม่เคยเปิดห้อง
ตัวของผมมันตัวของผม
ไม่สั่นเลยเอายูทูบไปก่อน
ว่าได้กินเราสองสามมือมันสั่นเลยเลยให้กินเราเท่าสั่น
นิ่งนิ่ง
กล้องกล้องจังไรกันจังไรกับเศร้าจังไรนี่
นิ่งเลย
แต่ว่าตัวน้องดีใจไอ้ไอ้ยืนเยื้องข้างน้องแค่นั้นครับ
ถ้ากินเราเนี่ยดีขึ้น ถ้าไม่ได้กินเราเนี่ยเซ่เลย
ผมบอกว่าโมเมนต์ที่ผมบอกเป็นหูนี่อย่างนี้
เพ่งอยู่มองได้เลย
สัญชาตญาณไหม
ของยูทูบแหม
โอ้
โอ้ยท่านมัน
เอาคือมาบอกกันพี่เห็นคือมาบอก
เนาะ
ไว้สามี
เอานี่เขาเนี่ยเพลงนี่นี่อันนี้อยู่
สายบ้าบ้านพี่พี่ค่ะ
อันนี้เพลงที่โหลดไปนะเอาที่โหลดไปเขาติดตัว
ลูก ดู
ใช่แล้วใส่เบอร์กันนะ
ดู
สวยกันที่บอกนี้มาด่าเลยใครเขา
ครับผมครับครับ
ดูไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้เรียนอยู่มู่เจ้า
ก็ขันบอกกันกับซ้ำมูกันล่ะถ้าถ้าเป็นรุ่นน้องอยู่ต้องความหมายก็เรียนมากันประจำสินะ
สรุปแล้วคือ
เรื่องกันเรื่องกันอยู่
ครับ
เอาเป็นยังไงสิเอาตอนเดียว
โอ้ยอย่ามามุก
เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาใหม่
โอ้เรียนหลาย
อย่ามุกไหลอย่ามุกไหล
น้ำหมอได้
แต่หัวใจร้อน
ผมจะได้ไปหาของนายอยู่
แต่ว่าสายเดี่ยวแม่งไม่
ตัวเขาดีดีเลยเนาะ
สายเดี่ยวมึงอยู่ไหนเอาไปเช็ด
ไปเนาะ
ผมกลับมาก็ได้เดี๋ยวผมไปหาเขาก่อนแป๊บนึง
น้องยังเสียน้องหมายเนี่ย
ผมคิดว่าผมไปหรอกผม
มุกกัน
ไปหา
ที่เธอปล่อยมือใจฉันเองแทบบา ลองเรียกเธอจนน้ำตาไม่เหลือ
มาบอกกันอยู่วัน มาบอกกันมาผู้ใดแน่มึง
เอียงมา
มาแต่บุญมาไปเนี่ย
รับตัวมาด่วนได้น่ะ
ไอ้หลัดมาน้ำไป
ไอ้พวกไอ้เมื่อคืนเนี่ยอายุอุดรปะ
เออต้องหาเนาะลงมาลงเต่าเนาะ
ผมอยู่บ้านผมมาหาแล้วผมไม่ได้อยู่บ้าน
แต่ถึงบอกว่า อย่าขอได้บัตรอยากเปิดให้บอกว่าเปิดทุกที แค่ว่าธิดา
เดี๋ยวกระเพาะ
ก็มีดีว่าถ้าไปก็ไม่ได้ คนเท่าไหร่ก็ได้ เราไม่กินทอดเที่ยง
แต่ว่า
ครับเจ้าของบ้าน
เอลพี่เอลพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะบอกให้ว่า ไอ้คนที่
นี่ครับลูกพี่ใหญ่ครับนี่
ไอ้คนที่เฮี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ถึงตายไอ้ที่เฮี้ย ขอโทษได้เด้อ แต่ไอ้คนที่เฮี้ยผมจะให้ถึงตายเพราะ ผมเก็บมานานแล้ว
เอาท้ายแล้วที่นี่ท้ายไอ้นะ
ครับผม
โบกี้นี่ยังเท่ไหม
อันนี้ก็ไม่ไม่ใช่ใครหรอกครับ
มือใส่มือขวายังเท่เมื่อกี้ผมมี
โอ้ยอย่าไปว่าวันนั้น
ตายแล้ว
ตายแล้ว
อันนี้ก็พี่ชายสุดที่รัก มึงสิมากดยังอีก
ถ่ายแล้ว
แล้ว ส้นตีน
เอาไว้แก้วไว้แก้วไว้
สรุปว่าก็
ไอ้ยัง
นี่คือพี่ชายครับ ก็ไม่มีอะไรมาก
ไว้แก้วไว้แก้ว
มามากินเหล้ากับพี่ชาย ถ้าจะมีอะไรก็คุยกับผมได้ นี่คือพี่ชาย อันนี้คนถัดไปก็คือไอ้น้องชายเนี่ย เฮ้ยเลี้ยว อันนี้น้องชาย สุดหล่อ
แนะนำเหมือนทุกคนเลย
และที่เหลือไอ้สองคนนี้ไม่รู้จริงๆ ไม่รู้จริงๆมาจากไหน แต่เขาก็คือเพื่อนร่วมวง เขาคือเพื่อนร่วมวง ที่เหลือคืออย่างน้องน้องน้องจุ่มโอ้ยแมนน้องแป้ง
แป้ง
น้องแป้ง
สวยสวยสวย
น้องแป้งนี่อยู่กับเอ๋ยมาตั้งแต่สมัย
แต่ว่าถ้าจำไม่ผิดไอ้เสือซีกับกี่มั้งไม่เฟียดนะ
แป้งนี่กินกับผมมาตั้งแต่ไหนแล้ว
แล้วถัดมาก็คือ สวยที่สุดในซอย
ว่าจะเป็นมันเด่นห้อง
และถัดมาก็คือน้องแพท น้องสาวหลาสุดที่รัก ลูกเมียหมอกอันนี้ลูกเมียหมอกนี่ ลูกไม่นิด
เอาไป
อันนี้อันนี้ยังก่อน
ไอ้บอย ไปกี่จ้า
ครับ
ไปกี่จ้า
โอ้ยนู่มั้งนี่ โอ้ยนู่
บอยก็มา
นี่ยังผี
อันนี้อันนี้ยังก่อนยังคำลายคือไผ่นี่ คำล่าคือใคร
มีอะไรไอ้เก่ง
ครบอยู่อ่ะ
ฮะ
มีอะไรไอ้เก่ง
โอ้ยเลยครับลูกผู้ชายตัวจริงเขาไม่เย็ดเขาไม่เย็ดกระเทยมั้ง
โอ้โซเชียลเลยเอาด้วยต้องเกียร์นะต้องเกียร์นะ
แต่ถ้าเป็นยอดชายมันต้องได้ชายด้วยกัน
อ๋อไอ้เอามา
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คอคอนิดนึง แต่ อันเนี้ย ก็ไม่รู้ใครนะ แต่อันนี้ไม่รู้ใครนะมันไม่กล้าเสนอหน้าว่ะ
วันนี้บ่
ไอ้คนที่อำอำอำผมเมื่อกี้ โอ้ย
ไอ้คนชิมเห็นไหม เอาชิมไปไอ้เนี่ยชิม ตาทุกแซ่บเลย เดี๋ยวให้น้องบอยพี่เซ็นให้มือนี้เนื้อย่าง
แต่ที่เรารู้อยากอยากเห็นไอ้ถือตะแกรงที่หายว่ะ
เนื้อย่างตอนรับปีใหม่ เอาชิมไงชิมไง
ไอ้เจ๊งไอ้เจ๊งเข้าใจน้องเนาะ
เข้าใจครับ
ขอบคุณครับ โอ้ยเนาะ ไอ้อยากเกิดใหม่เด้ เพื่อน
เป็นยัง
นี่เปิดออกวะ
ที่เกิดเป็นยอดชายของตัวละอะไร
นี่เปิดออกวะ
เอาเอามุกเอามุกเอามุกก่อนเอามุกก่อน
มันจะเปิดได้ไงวะสายมันหลุด
สำหรับ
บ่ได้รถผมพรลงเดี๋ยวผมเอา
สำหรับ
เปิดไม่ได้โอเคโอเค
คำนี้ก็ มอบให้กับคนที่รักผมทุกคน
นี่ครับเนื้อย่าง
บ่อยเลย
สำหรับปีใหม่
ขอบคุณครับ
ยังไงอยู่
ขอบคุณครับ
ฝีมือการชิมน้องบอยครับ
ขอบคุณครับ ทุกคนห่วงใยครับ
กินไปแล้วนั่นแหละ
สามกินนะ
แต่ชีวิตผมเนี่ย แลกด้วยทุกสิ่งอย่างจริง
เอาเนี่ยไทยภาษาเนี่ยแม่น
ใส่
จะวันที่สามสิบเนาะ
เออไทยอยู่
เดี๋ยวกูจัดเต็มให้มึงดอก
ยิ้มเรียกบาทนะยิ้มเปื่อยไหมยิ้มเปื่อยไหม
ไม่ไม่ไม่มึงมึงมึงบอก
นี่นะครับคุณสาวบ้านนี่ครับสาวบ้านผมครับเบื้องหน้าตา
ก็ผู้ชายดีๆคนนั้นแหละมั้ง